ก็ไปข้างหน้าหนึ่งเก้า
ทุกหลังทุกคนถอยหลัง
ครับก็ สวัสดีกับสตรี สมาชิกสตรีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าแดงที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เองเนี่ย ผมเห็นอะไรหลายๆอย่างนะ แล้วก็ เห็นแล้วเนี่ยมีความภูมิใจนะแล้วก็ ซึ้งใจกับพวกเราเนาะที่ บางท่านผมเห็นอยู่บ้านเนี่ยไม่ทำไม่ไม่มีแบบนี้นะ พอมาแล้วเนี่ย เต็มที่เลยแล้วก็ อันนี้ก็คือ
มายืนด้านนี้
เป็นสิ่งที่ดีนะที่ต้องขอบคุณพี่บ๊อบทีมงานนะที่
มันจะมันจะได้ถ่ายกับยิ้มพลอย
มาเติมเต็มให้กลุ่มทรัพย์ของเรานะครับ จากวันวานถึงวันนี้นะยี่สิบเจ็ดปีแห่งความภาคภูมิใจของเราเนาะ ครับก็ ผมคิดว่าการการที่เราตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์ที่ผมพูดไปวันที่เปิดโดยแล้วก็ มันเป็นเหมือนเข้ากับคอนเซ็ปต์งานนะครับว่าสร้างพลังแห่งความสามัคคี นะครับ พลังแห่งความดีสามัคคีกลุ่มออมทรัพย์ นะครับจากวันวันถึงวันนี้ยี่สิบเจ็ดปี นะครับมันไม่ได้มาด้วยง่ายๆแต่ด้วยพลังแห่งความรักความสามัคคี และยึดหลักคุณธรรมในการบริหารงานกลุ่ม นะครับ ผมหวังจะให้กลุ่มของเรานะรุ่นสู่รุ่นต่อไปยังไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยการยึดหลักคุณธรรมห้าประการ ในการทำงานกลุ่มนะ มันจะตอบโจทย์ได้ ซึ่งถ้าเราไม่ยึดหลักคุณธรรมนั้น กลุ่มออมทรัพย์ไม่สามารถเดินหน้าได้ เพราะมันจะเกิดการทุจริตหลายๆแห่งหรือเกิดการนิ่งเฉย ไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างตลอดเวลา ซึ่งผมเองเป็นกรรมการ รุ่นแรกนะปีสี่หนึ่งนะ เป็นกรรมการเป็นประธานคนที่สามและกรรมการหลายๆท่าน ก็ หลายๆรุ่นก็เข้ามาด้วยความรักความสามัคคี เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชุมชนหมู่บ้านเราและกลุ่มออมทรัพย์ของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณ ในนามของทางการนะขอบคุณสตรีนะที่เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มแล้วก็ มีความสนุกสนานเสียสละรักและสามัคคี นะครับ มันจะเกิดพลังที่จะขับเคลื่อนกลุ่มของเราต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเพราะว่าเรามีกิจกรรมที่รองรับหลากหลายนะไม่ว่าจะกิจกรรม เดือนเมษาจะของเยาวชนนะฮะอันนี้ก็จะสร้าง จิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชนลูกหลานของเราเนาะ ให้มีส่วนร่วมในกลุ่มออมทรัพย์ต่อไปอนาคตเขาก็ต้องมาบริหารงานต่อ กรรมการรุ่นแรกๆได้ล้มหายตายจากไปหลายคน นะครับ แต่เรากลุ่มเราก็มาถึงตรงนี้ได้เพราะพลังแห่งความรักและความสามัคคีและยึดหลักคุณธรรมนะครับผมก็ในนามของคณะกรรมการบริหารกลุ่มนะ ก็ขอขอบคุณสตรีทุกท่านนะครับที่ ได้เสียสละมาร่วมกิจกรรม ครับ พี่บ๊อบจะ ให้กรรมการและแต่ความเห็นไปแล้ว